ขอสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ต่อไปจะเป็นเสียงอ่านปกิณกธรรมของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ เรื่องที่สอง มีชื่อเรื่องว่า ท่านพระอาจารย์มั่นรับนิมนต์สวดมนต์ในบ้าน มีความดังนี้ครับ ครั้งนั้นชาวบ้านหนองผือเกิดเหตุการณ์ที่ไม่เคยมีมาก่อน นั่นก็คือเกิดโรคระบาดชนิดหนึ่งอย่างรุนแรง มีคนตายเกือบทุกวัน ครั้งละ 1-2 คน แต่ละวันต้องเอาคนตายไปฝังไปเผาอยู่เสมอ จนทำให้ผู้คนประชาชนแตกตื่น กลัวกันมาก ไม่รู้ว่าจะทำประการใด บางคนก็คิดอยากอพยพหรือบ้านเรือนหนีไปอยู่ถิ่นอื่น แต่ก็ยังลังเลใจอยู่ไม่กล้าตัดสินใจ เพราะบ้านหนองผือนี้ยังเป็นหมู่บ้านที่อุดมสมบูรณ์อยู่มาก และเป็นหมู่บ้านที่ตั้งมานมนานพอสมควร ถ้าจะปล่อยให้ว่างเปล่าอยู่ก็รู้สึกว้าเหว่มาก หมดที่พึ่งที่อาศัย ในตอนนี้ชาวหนองผือหดหู่ใจกันมาก ทั้งกลัวโรคระบาดชนิดนี้จะมาถึงตัวในวันใดคืนใดก็ไม่อาจรู้ได้ การรักษาหยูกยาในสมัยนั้นมีแต่รากไม้สมุนไพรต่างๆเท่านั้น กินได้ก็ไม่ค่อยจะหาย นอกจากนั้น บางคนก็วกไปหาหมอผีทำพิธีไสยศาสตร์เสกเป่าต่างๆก็มี คือทำทุกวิถีทางเพื่อจะให้หาย เพราะความกลัวตาย เมื่อเป็นอยู่อย่างนี้ชาวบ้านก็มีความทุกข์ความลำบากใจ บางคนก็หมดอาลัยตายอยากในชีวิต ตกตอนกลางคืน ก็พากันเข้าห้องนอนกันเงียบ ไม่มีใครกล้าออกมาเพ่นพ่านตามถนนหนทางกันเลย ในที่สุด พวกคนวัดคนวาคนเฒ่าคนแก่ ผู้รู้หลักนักปราชญ์พิธีในทางพุทธศาสนา จึงพากันตกลงว่า ต้องทำพิธีบุญชำระกลางหมู่บ้าน ปัดรังควาน ตามประเพณีโบราณนิยมของภาคอีสานสมัยนั้น แต่ก็มีปัญหาเล็กน้อย เนื่องด้วยชาวบ้านหนองผือมีความเคารพและเกรงกลัวท่านพระอาจารย์มั่นมาก งานการอะไรที่คิดว่าไม่สมเหตุสมผล ก็ไม่อยากจะให้ถึงท่าน แต่ถ้าไม่ถึงท่านก็ไม่ได้อีก เพราะว่างานพิธีบุญในครั้งนี้จำเป็นต้องนิมนต์พระสงฆ์ไปเจริญพระพุทธมนต์ที่ประรำพิธีกลางบ้านด้วยสำหรับพวกโยมเจ้าพิธีทั้งหลาย ต่างก็พะวักพะวนใจอยู่ว่าจะตัดสินใจกันอย่างไร สุดท้ายจึงตกลงให้โยมผู้ชายคนใดคนหนึ่ง เข้าไปปรึกษาหารือกับท่านพระอาจารย์มั่นที่วัดป่าบ้านหนองผือดูก่อน ในตอนนี้ โยมบางคนกลัวท่านพระอาจารย์มาก ไม่กล้าไป ขอตัวไม่เป็นผู้เข้าไปปรึกษาหารือกับท่านพระอาจารย์มั่น ในที่สุดจึงได้มอบหมายหน้าที่ให้โยมผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งมีความกล้าหน่อย ซึ่งเขาเคยบวชพระมานานพอสมควร แต่ลาสิกขามามีครอบครัวแล้ว เป็นผู้เข้าไปปรึกษาเรื่องนี้กับท่านพระอาจารย์มั่น เขาชื่ออาจารย์บู่นามสกุลศูนย์จันทร์ ขณะนี้บวชเป็นพระพักอยู่สำนักด่านกอย ท่านเล่าว่า ตอนแรกก็กลัวท่านเหมือนกัน แต่ดูแล้วคนอื่นเขาไม่กล้า เลยตัดสินใจรับว่าตายเป็นตาย แต่ยังอุ่นใจอยู่อย่างหนึ่งว่า ท่านเป็นพระระดับนี้ ผิดถูกอย่างไรท่านคงจะบอกจะสอนเรา อาจเป็นว่าเราคิดมากไปเองก็ได้ โยมอาจารย์บู่ท่านจึงตกลงไปที่วัดป่าบ้านหนองผือ เพื่อเข้าไปหาท่านพระอาจารย์มั่น เมื่อไปถึงวัด ขณะนั้นท่านพระอาจารย์มั่นกำลังนั่งอยู่ที่อาสนะหน้าห้องกุฏิท่าน หลวงพ่อบู่เล่าว่า ก่อนที่จะก้าวเดินขึ้นบันไดกุฏิท่านนั้น รู้สึกว่าใจมันตีบตันไปหมด จึงอดใจก้าวเท้าจนกระทั่งเท้าเหยียบขั้นบันไดขั้นแรกและขั้นที่สอง พร้อมกับศีรษะตัวเองโผล่ขึ้นไป พอมองเห็นท่านพระอาจารย์มั่น ท่านจึงหันหน้าขวับมาพร้อมกับกล่าวขึ้นก่อนว่า ไปหยังพอออกจารย์บู ตอนนี้จึงทำให้โยมอาจารย์บู่โล่งอกโล่งใจ จิตใจที่ตีบตันก็หายไป มีความปลอดโปร่งขึ้นมาแทนที่ จึงเดินขึ้นบันไดแล้วคลานเข้าไปกราบท่าน เสร็จแล้วเล่าเรื่องราวความเป็นมาต่างๆให้ท่านทราบ ท่านพระอาจารย์มั่นฟังเสร็จได้หลับตาลงนิดหนึ่ง เมื่อลืมตาขึ้นมาท่านพูดว่า มันสิเป็นหยัง เมืองเวสาลีเกิดโรคระบาดฮ้อนห้น คนตายกองกันปานอึง พระพุทธเจ้าให้ไปสวดพระพุทธมนต์คาถาบทเดียว ความฮ้อนห้นหมู่นั่นจึงหายไปหมดสิ้น เอาเท่านี้แล้วเนาะ ท่านพูดเสร็จแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรต่อไปอีก เนื้อความนั้นหมายความว่า จะเป็นอะไรไป เมืองเวสาลีคราวนั้นเกิดโรคระบาด ร้อนรนอนธการ มีผู้คนนอนตายกัน เหมือนกับอึ่งกับเขียด พระพุทธเจ้าให้ไปเจริญพระพุทธมนต์ เรื่องราวความเดือดร้อนต่างๆเหล่านั้นก็หายไปจนหมดสิ้น หลวงพ่อบู่เล่าว่า เมื่อท่านได้ฟังพระอาจารย์มั่นพูดอย่างนั้นแล้ว รู้สึกมีความดีใจมาก เกิดมีกำลังใจขึ้นมาเป็นอย่างยิ่ง จึงขอโอกาสกราบลาท่านพระอาจารย์มั่นลงจากกุฏิท่านไป แล้วรีบกลับบ้านไปป่าวร้องให้ชาวบ้านทราบว่า ท่านพระอาจารย์มั่นอนุญาตแล้ว ให้พวกเราพากันจัดเตรียมสร้างปรำพิธีให้เรียบร้อย ชาวบ้านต่างคนก็ต่างดีใจมาก พากันจัดแจงปลูกปรำพิธีกลางบ้านเสร็จในวันนั้น นอกจากนั้นยังจัดหาอาสนะ ผ้าขาวกั้นแดด กระโถน กาน้ำ ตลอดทั้งเครื่องประกอบพิธีต่างๆในพิธีให้ครบถ้วนหมดทุกอย่าง เมื่อพร้อมแล้วได้วันเวลา จึงไปอาราธนานิมนต์พระสงฆ์มาเจริญพระพุทธมนต์ งานนี้เห็นว่าทำกัน2 วัน วันแรกท่านพระอาจารย์มั่นไม่ได้ขึ้นมาสวดด้วย ท่านจัดให้พระสงฆ์ภายในวัดขึ้นมาสวดก่อน ต่อเมื่อวันสุดท้ายท่านจึงขึ้นมา ตอนนี้หลวงพ่อบู่เล่าว่า ท่านเดินขึ้นมาสวดมนต์ในงานด้วยเท้าเปล่าไม่สวมรองเท้า รวมทั้งพระติดตามอีก 3-4 รูปก็เหมือนกัน ฝ่ายทางประรำพิธีพวกญาติโยม ก็เตรียมน้ำสำหรับล้างเท้าไว้รอท่าอยู่ก่อนแล้ว ท่านเดินทางมาถึงหน้าประรำพิธี มีโยมคนหนึ่งเตรียมล้างเท้า อีกคนหนึ่งเป็นคนคอยเช็ด ทำไปจนเสร็จหมดทุกรูป เมื่อท่านขึ้นไปนั่งบนอาสนะที่จัดไว้ทุกรูปแล้ว โยมก็เข้าไปประเคนน้ำ หมากพลู บุหรี่ สักครู่ท่านเริ่มทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เพราะญาติโยมเขามานั่งรอท่าก่อนพระสงฆ์จะมาถึงแล้ว หลวงพ่อบู่เล่าว่าพิธีในวันนั้น ท่านพระอาจารย์มั่น ท่านนำพระเจริญพระพุทธมนต์เพียง2 หรือ 3 สูตรเท่านั้น ที่จำได้มีรัตนสูตร และกรณียเมตสูตร ไม่นานก็จบลง หลังจากนั้น ท่านพระอาจารย์มั่นได้เทศอบรมฉลองพวกญาติโยม ที่มาร่วมในงานนั้น อันเกี่ยวกับเรื่องของความตายและคนกลัวตายว่า เป็นเพราะไม่มีที่พึ่งทางจิตใจ หรือไม่รู้ที่พึ่งอันเกษมอนุดม จึงกลัวการตายแต่ไม่กลัวการเกิด เมื่อเป็นเช่นนี้ จึงคว้าโน้นคว้านี่เป็นที่พึ่ง บางคนกลัวตายแล้ว ไปไขว่คว้าเอาสิ่งอื่นมาเป็นที่พึ่งที่เคารพนับถือด้วยความงมงาย มีการอ้อนวอนวิงวอนขอ โดยวิธีบนบานศาลกล่าว จากเถื่อนถ้ำและภูผา ต้นไม้ใหญ่ ศาลพระภูมิเจ้าที่เจ้าทางต่างๆ ที่ตนเองเข้าใจว่าเป็นที่สถิตอยู่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อันอาจดลบันดาลให้ชีวิตตนรอดพ้นจากอันตราย ความตายและความทุกข์ได้ จึงหลงพากันเซ่นสรวงด้วยเครื่องสังเวยต่างๆ ตามที่ตนเองเข้าใจว่า เจ้าของสถานที่เหล่านั้นจะพอใจหรือชอบใจ นอกจากนั้นยังมีการทรงเจ้าเข้าผี สะเดาะเคราะห์สะเดาะนาม สืบชะตาราศี ตัดกรรมตัดเวรโดยวิธีต่างๆเหล่านี้ ท่านพระอาจารย์มั่นเทศต่อไปอีกว่า ที่พึ่งอันอุดมมั่นคงนั้น คือให้ภาวนาน้อมรำลึก นึกเอาพระคุณอันวิเศษของพระพุทธเจ้า พร้อมพระธรรมและพระอริยสงฆ์มาเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจ จึงจะเป็นการถูกต้องสมกับที่เราเป็นผู้รับนับถือเอาพระรัตนตรัยมาเป็นที่พึ่งประจำกายใจของตน และอีกอย่างให้ประพฤติปฏิบัติตามหลักของอุบาสกอุบาสิกา มีการให้ทานรักษาศีล และเจริญเมตตาภาวนา สุดท้ายท่านได้ย้ำลงไปว่า ต่อไปนี้ให้ญาติโยมทุกคนทั้งหญิงทั้งชายเฒ่าแก่เด็กเล็กเด็กน้อยก็ตาม พากันสวดมนต์ทำวัดทั้งเช้าทั้งเย็น ก่อนนอนตื่นนอนทุกวัน ให้ผู้ใหญ่ในครอบครัวพ่อแม่เป็นผู้พาทำ ทำที่บ้านใครบ้านมันทุกครัวเรือน ถ้าทำได้อย่างนี้ก็จะเป็นบุญเป็นกุศลแก่พวกเรา ความเดือดร้อนต่างๆเหล่านั้นมันก็จะหายไปเอง ท่านให้โอวาทอบรมชาวบ้านหนองผือในครั้งนั้นเป็นเวลานานพอสมควร จึงได้จบการให้โอวาทลง จากนั้นท่านพูดคุยกับญาติโยมนิดๆหน่อยๆแล้วสักครู่ท่านจึงกลับวัด งานบุญในครั้งนี้ทำกัน2 วัน ที่น่าสังเกตคือ พระสงฆ์ที่ไปเจริญพระพุทธมนต์ที่บ้านนั้น ไม่ได้ไปฉันข้าวที่บ้านในตอนเช้า การถวายภัตตาหารเช้าแด่พระสงฆ์นั้น ให้เอาไปรวมถวายที่วัดทั้งหมด จึงเป็นการสิ้นสุดลงของงานบุญในครั้งนี้ ขอแทรกเรื่องนี้สักเล็กน้อย เหตุที่ชาวบ้านหนองผือไม่นิยมนิมนต์พระไปฉันข้าวในงานบุญบ้านนั้น เพราะมีอยู่ครั้งหนึ่ง มีงานบุญที่บ้านโยมคนหนึ่ง บ้านที่จัดงานบุญนั้นเป็นบ้านที่ไม่ใหญ่โตมากนัก ปลูกสร้างแบบชนบทบ้านนอกโบราณ รู้สึกว่าจะคับแคบสักหน่อย ที่สำหรับพระนั่งก็คับแคบมาก แต่เจ้าภาพเรือนนี้คงไม่เคยจัดงานอย่างนี้ หรือเพื่อจะมีหน้ามีตาอย่างใดก็ไม่อาจทราบได้ นิมนต์พระขึ้นไปตั้งมากมาย เมื่อพระขึ้นไปบนบ้านแล้วจึงทำให้ท่านยัดเยียดกันอยู่ ทำความลำบากใจให้แก่พระมากกว่างานจะเสร็จ จึงทำเอาพระหน้าตาเสียความรู้สึกไปหมด เรื่องนี้ท่านพระอาจารย์มั่นท่านจึงสอนชาวบ้านหนองผือว่า จะนิมนต์พระมาสวดมาฉันในบ้านก็ต้องดูสถานที่ก่อน ถ้าที่คับแคบให้นิมนต์พระมาแต่น้อย ถ้ากว้างขวางก็ให้ดูความเหมาะสม หากนิมนต์มาแล้วทำให้พระลำบาก ยิ่งพระแก่ๆแล้วยิ่งลำบากมาก เมื่อเป็นเช่นนี้ ญาติโยมก็จะไม่ได้บุญ จะเป็นบาปเสียเปล่าๆ และอีกอย่างหนึ่ง การเอาพระขึ้นมาฉันข้าวในงานบุญบ้านก็เหมือนกัน ยิ่งลำบากมาก ไม่รู้ว่าอะไรวุ่นวี่วุ่นวายกันไปหมด พอฉันเสร็จแล้วพระบางรูปก็อาจปวดท้องปวดไส้ขึ้นมา แล้วจะวิ่งไปที่ไหน ยิ่งพระเฒ่าพระแก่ๆแล้วยิ่งทรมานมาก ปวดขึ้นมารังแต่จะออก จะวิ่งไปอย่างไร ถึงแม้มีที่วิ่งไปก็คงดูไม่งามสำหรับสมณเพศ ดังนั้นจึงให้ญาติโยมพิจารณาดู ตั้งแต่นั้นมาชาวบ้านหนองผือไม่เคยนิมนต์พระไปฉันข้าวในงานบุญบ้าน แต่สำหรับการนิมนต์พระไปเจริญพระพุทธมนต์ พร้อมแสดงธรรมเทศนาหลังสวดมนต์เสร็จในงานบุญบ้านต่างๆนั้น ยังทำกันอยู่ตามปกติ จึงเป็นระเบียบประเพณีปฏิบัติสืบกันมาจนถึงทุกวันนี้